เดี๋ยวจะทำการสาธิตให้ดูนะครับ โดยช่างพีนะครับ นี่เป็นเครื่องถ่วงล้อจากอิตาลีนะฮะนำเข้าโดยบริษัทกิจจานะครับ นี่หลังจากที่เรา ยกยางขึ้นด้วยเครื่องยกยางเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ ใส่ตัวล็อกให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะมา หาพื้นที่ติดตะกั่วนะครับ โดยเครื่องมือจะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ เราจะติดตะกั่วตรงไหน เราติดไว้ตรงนั้น นะครับ ข้างในและนอกนะครับ นี่ จากนั้น ปิดฝาได้เลยนะครับ เครื่องรุ่นนี้เราไม่ต้องจำเป็นต้องมาหาว่าล้อขอบเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะเพราะนี่เป็นระบบ Sonar นะครับ Sonar คือตัวนี้ นี่นะครับ เนี่ย ตอนนี้หาตำแหน่งแปะน้ำหนักได้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ เครื่องก็บอกว่า ต้องการตะกั่วอยู่ที่ ยี่สิบห้า กรัม อันนี้คือ เราสามารถติดได้ทั้งซ้ายและขวานะฮะ แต่ว่านี่เครื่องเขาเลือกให้เราติดแบบ balance ก็คือใช้ตะกั่วน้อยมาก ให้อยู่ตรง center ตรงกลางมันฮะ แล้วเราติดตะกั่วลงไปเนี่ย มันจะเป๊ะที่สุด คือตอนนี้เราก็หมุนหาตำแหน่งก่อน หมุนให้ได้ก่อน อ่า นี่ได้ พอได้ปุ๊บ Laser จะชี้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่ นี่สว่างมากนะฮะ เครื่องตัวนี้มีระบบไฟส่องสว่างให้ครบ ทีนี้เรามาคุยเรื่องตะกั่วถ่วงล้อก่อน <coughs> ตะกั่วเนี่ยนี่คือตะกั่วทั่วไปแบบธรรมดา เนี่ยนะครับ ส่วนนี้คือตะกั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จะเป็นแบบบางนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ตะกั่วร้อยเปอร์เซ็นต์แบบแบบหนา ซึ่งความยาวของตะกั่วเนี่ยจะต่างกันมาก เนี่ยนะครับ น้ำหนักเท่ากัน แต่น้ำหนักสั้นกว่า การถ่วงกัน balance ทุกอย่างมีผลนะครับ แต่ว่าถ้าบางทีลูกค้าใส่เบรกคาลิเปอร์ใหญ่เราต้องใช้ตะกั่วที่บางนะ เพื่อป้องกันการไปเสียดสีกับคาลิเปอร์เบรกก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือตะกั่วทั่วไปที่ใช้กันทั่วไปนะฮะ ส่วนที่เป็นสีดำนี่คือเราพ่นสีไว้เพราะบางทีล้อเป็นสีดำอะไรเงี้ย ลูกค้าอยากได้ให้เป็นไม่ให้มันเด่นเกินไปก็ใช้ประมาณนี้ เนี่ยนะครับ ก็คือตอนนี้ถามหาตะกั่วอยู่ที่ ยี่สิบห้า อ่าเดี๋ยวให้ช่างพีติดตะกั่วที่ ยี่สิบห้า ตอนนี้เครื่องมันล็อกเรียบร้อยนะครับ ล็อกให้ติดตรงนี้ละ การติดตะกั่วนี่สำคัญมากเลยนะครับ ติดเรียบร้อย โอเค ปิดฝา การทำงานไวมากนี่ขึ้นโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยสนใจถ่วงล้อด้วยเครื่องถ่วงล้อรุ่นใหม่ ให้มันได้ค่าคงที่ไม่ให้มันตัดปัญหาเรื่องพวงมาลัยสั่นต่างๆอะไรเงี้ยก็เชิญได้ที่ท็อปมอเตอร์ออยล์จังหวัดเชียงรายนะครับ เรามีเครื่องมือที่ทันสมัยมากมายในร้านโอ้เยอะแยะไปหมด พูดไปเดี๋ยวคลิปยาวเอาตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ